สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อู่ช่างบอยมหาสารคามนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ทางแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมสาลี่พ่วงรถไถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็น รุ่นไม่ดำนะครับ เป็นเพลาเอวนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่ เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวกระบะถึงกระบะนี่สามเมตรห้าสิบนะครับ คอกสูงจากนี่ถึงนี่นะครับหนึ่งเมตรนะครับ ทางร้านเราก็เหมือนเดิมนะครับ มีบันไดสองข้างนะครับ บันไดสองข้างไว้ปีนขึ้นลงนะครับ มีหมวกไว้วางกระติกน้ำนะครับ แล้วก็เจาะช่องมองหลัง ขาตั้งปรับเกลียวกล่องเครื่องมือนะครับ ตัวนี้สามารถบรรทุกได้ สี่ถึงห้า ตันนะครับ ตัวนี้จะเป็นคาซีรางน้ำหน้าสี่นะครับ เป็นคาซีรางน้ำหน้าสี่ เพลาตันสองนิ้วนะครับ ตาไก่ของฟอร์ด กอดด้วยปล้องอ้อยอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนคอลากเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เราซับแบบนี้ให้ทุกคันนะครับ เหมือนกันหมดนะครับ นี่ครับ ดามให้แบบนี้นะครับ บนล่างนะครับ กอดให้หมดนะครับ ดูช่วงล่างนะครับ ตอนนี้เป็นเพลาเอวนะครับ เป็นกระทะขอบสิบห้ายางเจ็ด ร้อยนะครับ ยางบรรทุกนะครับ ช่วงล่างเราก็จะค้ำให้แบบนี้นะครับ ค้ำด้านหน้า ค้ำกลาง แล้วก็ค้ำท้ายนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้าทางอำเภอเมืองนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวอ่อนนะครับ เขียวตองนะครับ ข้างในเป็นสีส้มนะครับ สามารถเปิดได้รอบคันนะครับ ราวบนที่เห็นนี้ก็ถอดออกได้นะครับ ไขน็อตสองตัวนะครับ อันนี้ก็เปิดก่อนนะครับ แล้วก็เปิดลงล่างนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ผมจะทิ้งไว้ ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ครับ ตอนนี้มาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สเปคความกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะครับ ยาวที่ สามเมตรห้าสิบนะครับ คอกสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับ เปิดได้รอบคันนะครับ ที่เห็นราวบนนั่น ถอดได้นะครับ ราวบน ส่วนบันไดก็มีนะครับ สองข้าง มีกล่องเครื่องมือ มีหมวกเจาะช่องมองหลังพร้อมนะครับ ตอนนี้เป็น คอตันสองนิ้วตาไก่ของฟอร์ดนะครับ หมุนได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับ ไม่มีพลิก ไม่มีความแน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อนะครับ เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ นี่ครับเบอร์โทร ศูนย์หกสอง นะครับ สามสี่หนึ่ง นะครับ เจ็ดสี่สี่หนึ่ง นะครับ คลิปหน้าก็จะเป็นรุ่นนี้เหมือนกันนะครับ เป็นเพลาเอวเหมือนกันนะครับ จะไปส่งทางสารคามเหมือนกันนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ